daradaily ก็มาจ้าเมื่อคืนนี้นะคะ กับการไลฟ์สดผ่านอินสตาแกรมของแบมแบมนะคะคุณผู้ชม daradaily ค่ะก็ไม่พลาดนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ขอขิงสักเล็กน้อยนะคะ ด้วยการโพสต์ทวิตเตอร์ค่ะคุณผู้ชมด้วยแคปชั่นที่ว่า Finally นะคะ ขอขิงสักแป๊บนะคะหญิง แอดมิน7ขอลาตัวไปนอนซับหัวตา มีใครช่วยแอดนะไหมคะว่าเหลืออีกกี่คน 555 แล้วก็ติดแฮชแท็กแบมแบม GOT7 daradaily ค่ะ daradaily นะคะ ได้โมเมนต์จากหนุ่มๆ GOT7 เกือบจะครบทุกคนแล้วนะคะ คุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นยุคยอมค่ะ ยองแจ แจ็คสันและล่าสุดแบมแบม
daradaily <laughs> Can I like hmm this is
เรียกได้ว่าเป็นแฟนตัวยงของหนุ่มๆวง GOT7 กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับ daradaily ค่ะ คอมเมนต์รัวๆนะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ bye bye แบมแบม แล้วก็อันนี้คือแบมแบมนะคะ มีรูปหัวใจด้วย ไปกันต่อค่ะ ไปดูวิธีคลายความหนาวฉบับแบมแบมนะคะ ใน YSL Beauty Thai X BamBam นะคะ เก็บตกจากเมื่อวานนี้ค่ะ
แฟนๆหนาวเนี่ยแบมแบมจะพูดประโยคไหนที่ทำให้รู้สึกอุ่นขึ้นมาได้คะ
เออ <laughs> ก็โอเคครับผม ก็ถ้าหนาวนะครับผมให้กินกาแฟ แต่ถ้าอยากให้คน take care นะครับผม ก็มาหาผมได้นะครับ
โอ้โห